สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปซ่อมบ้านมาอีกแล้ว วันนี้เนี่ยไอตัวเนี้ยซึ่งมันก็โบราณแล้วนะ ซึ่งประตูเนี่ย มันก็ไม่มีตัวล็อกมาตั้งนานแล้ว ทีนี้เริ่มมีคนมาอยู่เริ่มอะไรมันก็เริ่มแบบ มันต้องใช้อะไรอะไรเงี้ยทีนี้วันนี้ เราก็ได้ซื้อตัว ไอ เป็นตัวล็อกมานะเดี๋ยวจะดูวิธีการทำโอเคนะครับ วันนี้ก็ได้ซื้อตัวน็อตเหมือนเป็นตัวพับมา นี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวยึดอีกทีหนึ่งเมื่อเวลาเราติดเข้าไปปั๊บ มันก็จะล็อกนี้แบบ อันนี้ก็ติดนี้ เวลาเปิดก็เปิด เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า ติดแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างครับโอเคซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการเจาะนะครับ ทำการเจาะ ก็ ต้องใช้อาวุธคู่กายหน่อยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลองดูก่อนว่ามันควรจะติดสักประมาณไหนดี น่าจะโอเคนะครับ น่าจะสักประมาณนี้ก็แล้วกัน ซึ่งมันน่าจะโอเคนะครับ ก็กะเอา ตามที่เราพอใจ ว่าประมาณไหน เอาแต่ว่าก็ดูให้มันเข้าท่าเข้าทาง จับให้มันพอดีนิดนึง เล็งเอามั่นๆเลยนะครับ อาจจะดื้อหน่อย เมื่อเราได้ อันนี้ครบเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการวัดไอ้ตรงนี้ดูก่อนว่า จะประมาณไหน เพื่อให้ ใส่กรอบได้พอดี มันเริ่มตึงๆเราก็ลองดูนิดนึงว่ามันโมไหม เวลาเราใส่เข้าไปแล้วนะ โอเคนะครับหลังจากเรา ได้ ยิงอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งจะเห็นได้ตาม ภาพนี้ นะครับก็เลยเรียบร้อยละอันนี้เวลาใช้ก็คือแค่ปลดอันนี้ออกมา ใช่ไหม เปิด เราใช้เสร็จเราก็ดึงแล้วก็ปิดมาแล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องหาอะไรมาคล้องนิดนึงวันนี้ก็ จบตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อย พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งขอบคุณนะคะที่ติดตาม